สวัสดีค่ะ มาเด้อมื้อนี้ผู้ใดผู้ใดบ่เคยเห็นบักฮุงเตี้ยมาเบิ่งเด้อนี่
เตี้ยคัก
เตี้ย ประมาณศอกหนึ่งก็กลัวเนาะ <laughs> เออมันก็อยู่เพื่ออันมันก็มีใบอุดมสมบูรณ์ปฏิว่าอยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อลูกว่าแมนเด้ออยู่เพื่อต้นเพื่อลำต้นนี่แหละนี่แหละเอาเถอะอันนี้ก็มาพ่อหน่อไม้อีกแล้วโอ้ยหันไปใส่ก็มีแต่หน่อไม้ยายเอ้ยข่อยในหน่อไม้เอาอย่าฝอย
เอา
พุ่นน่ะแนวข่อยอยากพุ่นน่ะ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 
อัน คือ
พุ่นน่ะบักบักพร้าวเจ้าสุกบ่ข่อยอยากกินบักพร้าวสุกพุ่นนะ
บ่บ่มีเปล่าสุก
นี่ล่ะค่ะตามอัน ท้องไร่ท้องนา
พุ่นไปเขาพุ่นไปหยัง
ดุษณีก็บ่มีอีหยังให้เบิ่งดอกก็มีตั้งแต่นี่ล่ะเบิ่ง
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆนี่ล่ะ ท้องไร่ท้องนาบ้านใกล้เคียงอันนี้ผักไผ่เจ้าเลี้ยงกบหรือเลี้ยงปลานี่ยาย
มันคืนมื่นเด้อพี่เธอ บ่เลี้ยงหยังเด้มีแต่ปลูกผักไผ่ผักกะแยง
บ่ ปลูกผักไผ่ผักกะแยงเออนี่เด้ผักกะแยงผู้ใดบ่เคยเห็นผักกะแยงมาเบิ่งเด้อ เพื่อนๆน้องๆพี่ดุษณีบางคนก็ไม่รู้จักผักกะแยงมาเด้อ แต่ที่แน่ๆอยู่บ้าน
ลาผักกะแยง
ที่ที่แน่ๆอยู่บ้านคู่มนตรีนั่นหลายผักกะแยงนี่ อ้าข่อยหูจักแล้วต้นผักกะแยงอยู่นี่บาดที่นี่
อืม
นี่
ผู้เด้หมู่นั่นนี่
บ่ข่อยบ่ค่อยได้แกงหยังดอก
บ่ค่อยได้แกงดอกเอ้ย
ผักกะแยงนี่เดี๋ยวพี่น้องนี่นี่ปลูกใส่น้ำนี่งามปานหยังเจ้าบ่ได้ปล่อยกบลงนี่หยังบ่
บ่บ่มีกบเด้
เอาใส่หลายๆไปหยังฝุ่นนั่น
บ่ไปบ่มีฝุ่นล่ะบ่มีงัวไปขอเขาดิ
อืม
ปีนี้บ่มีงัว
ผักพายบางคนก็เรียกผักกั้นจอง มันน่ะข้าวนาดำพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆแตกกอคักเนาะ คอยละเบื่อและล่ะไอ้ฝอยฝนเนี่ย
เอ้ยมันตกคัก
เฝ้าถ่ายคลิปพี่น้องเฝ้าลบฝนขึ้นมาอีกแล้วตึมๆมาอีกแล้วดูข้าวนาดำค่ะพี่น้องได้ผลมากก็ข้าวหน้าวาน ผักกะแยงก็เยอะแยะ ออมกบออมเขียดแต่พี่ดุษณีไผบ่กินกบกินเขียด แต่ว่าผัดชอบผักกะแยง ชอบแกง ชอบมกปลาผักกะแยงแกงหน่อไม้บ่มักได้ใหญ่
อืม
ข่อยมักผักอีตูข่อยว่า
แม่นอยู่กูก็บ่
แกงใส่ผักกะแยงแล้วข่อยว่าน้ำมันใสน้ำข้าวเบื่อมันใส
เออบ่
อืม
ขย้อนกู
แต่ผักอีตูแต่ว่าหมกปลานี่ชอบใส่ผักกะแยงงามค่ะพี่น้องค่ะเข้าปีนี้ฝนฟ้าก็อุดมสมบูรณ์ดีอันนี้ก็เป็นของเอื้อยของอ้ายนี่ล่ะนี่ก็มาเล่นทงเล่นท่าไปตามภาษาภาษี
เอาจานไปใส่แม่
ไปเบิ่งดูคนสวยมาใส่หมวกให้ย่าดูหน่อย อัน
เฮ็ดดีๆ
ยับมาดีๆได้หมวกหมวกสวยหมวกคุณยายน้อยอุดรสกิดข่าว
เข้าขี้พุ่นก่อน เข้าขี้พุ่น ดูดีๆ
หันหน้าหันหน้ามาดีๆเออดูมันใส่หมวกใส่ไม่เป็นใส่หันอีกข้างนึงสิสาวสวย
หันหน้าไปหายาที่
เออน่ะโอ้ยหลานสาวข่อยพี่นาก็ได้ค่าดองแล้วพี่น้อง
สวย
อืม
ไปไปล้างเอาไปไว้
นี่แหละค่ะก็มีเท่านี้แหละผักสวยๆงามๆมาให้เบิ่งบักฮุงเตี้ย มะพร้าวบ้านบักบวบก็อยู่สูงคักเนี่ยเดี๋ยวฟ้อยพุ่นน่ะต่อยลงเถอะแม่
บวบ เออ นิสัยอะมันคือเห็นหน่วยมัน
พุ่นน่ะโอ้ยบักบวบอุ่นต้นเอ็นเต้นอยู่นั่น
หาแม่นมื้อวาน
ต่อยลงมาออมเถอะแม่ ค่ะเบิ่งบนใจฝุ่นผักกะแยงมันนู้นแหละพี่น้องค่ะ
มันเน่า เออว่ะเออ
อืม เบิ่งผักกะแยงพุ่นเด้อยู่ปลายบักพร้าวพุ่นเด้จะปลูกไว้ยังสูงแท้
มื้อเช้านี่อ้อมเหรออ้อมเหรอ
แสดงว่าปลูก ปลูก อ้อมแหละปลูกอันแสดงว่าบักบวบขึ้นธรรมชาติเองเงินบ่นี่
เออ บ่ปลูกอยู่
ปลูกอยู่ตี
อืม
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะใครไม่เห็นผักกะแยงก็มาดูเด้อนี่แหละผักกะแยง ที่เอ่อครูมนตรีไอดินชาแนลฝากแม่ดุษณีปีที่แล้วน่ะเป็นกระถางหนึ่งแต่อันนี้เพิ่นปลูกไว้ในสระน้อยๆงามค่ะเพื่อนๆ